ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อาจารย์ฮวดงวดวันที่ 16 มิถุนายน ให้เลขเด่นบน 9 ชุด 2 ตัว 90 91 92 94 96 97 ล่างให้เด่น 1 ชุด 2 ตัวล่าง 10 12 14 16 17 19ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน เลขเด่นบน 9 เข้าหลัก 10 บน ชุด 2 ตัว 96 เข้า 2 ตัวบน ผังเลขเด็ดงวดวันที่ 16 มิถุนายน ให้เลขเด่น 9 6 5 3 เลขชุด 2 ตัว 90 91 92 94 97 98 50 51 52 54 57 58 60 61 62 64 67 68 30 31 32 34 37 38 ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน เลขเด่น 0 2 เข้า 2 ตัวล่าง เลขชุดคู่เงินงวดวันที่ 16 มิถุนายน ให้เลขเด่น 1 เด่นรอง 9 เลขชุด 2 ตัว 13 15 16 19 31 35 36 39 51 53 56 59 91 93 95 96 เลขชุด 3 ตัว 613 815 716 519 391 493 095 296
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์